เราได้เดินธุดงค์มาถึงภูเขา ที่ยอดเขาสูงสูง มีหิน มีธรรมชาติ เหมือนกับคน เอาขึ้นไปแบกไปเทินกันไว้ น่าดูน่าชม ที่นี้ เป็นสถานที่ที่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเคยมาอยู่ มาจำพรรษา แล้วก็มาสร้างกุฏิ เป็นศาลา เป็นที่พักพาอาศัยสำหรับพระจรมา เดี๋ยวนี้ไม่มีพระอยู่ มีแต่ ต้นไม้ธรรมชาติขึ้นรกลัง ขึ้นรกลุงลังไปหมดเลย มีผ้าเหลือง มีย่ามมี เครื่องใช้บริโภคอุปโภค บริขารต่างๆนานามีเยอะ ของพระสงฆ์องค์เจ้าน่าเสียดายไม่มีพระอยู่ให้ สร้างเอาไว้ เปลืองเงินเปลืองทอง แต่ไม่มีพระอยู่ อ๋อไม่เป็นไรตามธรรมชาติ มันก็ เป็นอนิจจัง เอาแน่นอนไม่ได้หรอก สร้างแล้ว แต่ไม่มีคนอยู่ตอนที่สร้างก็อยากอยู่ พอสร้างแล้วการเปลี่ยนแปลงมันก็มี น่าเสียดายสวยงามดีนะ สถานที่น่าอยู่ ปีกตัววิเวกอยู่อย่างนี้โอ้ย สงบถ้าใครมาอยู่อย่างเช่นนี้ ที่นี้คืออำเภอ ศรีเมืองใหม่ ต่อแดนกับอำเภอ กุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี โอ้ ได้ชมวิว กุฏิบนภูเขาสูงชัน นอนชมวิวนั่งชมวิวได้สบาย